สวัสดีแหละสวัสดีพ่อพ mm ี hmm. ่น mm ้องกันเมื <t> ่อสมุทรสุโขทัยนี่ตอนนี้จะชอบนอนใจนอพี่น้องเนาะพี่น้องตอนนี้นอนใจก็จะเมื่ออะไรี่น้องเลยเมื่อเมื่อก็มาเก้านอนใจว่าจะถอดเสื้อเอาไว้นี่แหละเสื้อเป็นหนงเสื้อทรงทรงเก่าเมื่อก็นอนสวมากกับเราพี่น้องนี่นี่รถนี่ ไปเป็น้ไปไปเอามาหรงอนยไปห้อเอาน้าพุยไปโเอาน้ำยาไปสะใยเนี่ยม่วงม่วงมังมีต้นกล้วยพี่น้องให้มันงามด้ครับไดไปดิไปดิเนี่ยบายดีทุกคนนนี่ก็โยกับน้องกล้อง

นางไปเมื่อไปเมื่ออับน้ำอับทายืนซักเครื่องค้างนางเป็น้องตอนนี้ลุงกำลังจะจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนจะแบบจะเปลี่ยนหัวหัวรถไทยพี่น้องจะเมื่อทางนั้นเราเป็นหองเราก็ไทยล่างเลยนะล่ะมันนั่งง่นั่งง่ายเลื่อยพี่เ้ายังนั่ง โต๊โดดย่างบีกย ну oh ่างบีต no ้องไปพู no ่อะไรใหญ่นห่เด็กตอนนี้จับ no ดูอย่างเด็กินตำเลยกินตำมะฮุเนาะตำตีนนะเช็ดตำตีนหนึ่งสบบาทป้าอกินตงตีนนี่กเลี้ยงขนมาลวตำตีนแบบกินเลี้ยงตำตีนใส่กรปุ ใส่มียงว่ะก mm ุ้งไม่อยากนะกุ้งกุ้งก็ิบแด้น้ำแซ่บนะพี่น้องเนาะกุ้งเนาะกินกินปลาคิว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 ตดวอีนางพี่น้องอีนางรอนพี่น้องจักเป็นยังไมดมือมอยไปบ่อยปพ่อไป่อไปพอพ่อพับรถได้พี่น้องไปเบิ่งได้นะ สีลุงเอารถรถซีมือจักลุง,ลงเช่ารถเอาไปพี่น้องถูได้พี่น้องปลาพงทางพี่กินโบลกันพี่น้องน้ำใจก็ขี่ไปและขี่ด้วยความเมื่อยพี่น้องก็ขี่ให้มันขี่รถมันไปกับเสาร์าเมื่อยพี่น้องเนาะลุงมืองานพี่น้องเอามันละมันนิสัยในรถไทฟถาก่อนพี่น้องชี่น้อยก่อน

như thằng lẳng là ai có đâu สไตล์คุน,นคุณออครอขับรถแน่พี่นอ้องอไพ่องซา,าบนนะไพ่องซาวซาบันะน่าลงเล่นอรพี่น้องคุณเฮง อะไรๆๆๆๆอ้าวพี่น้องสำหรับกิมน้ำใจกับคลาไปก่อรนให้พี่น้องสนใจฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์แลกดติดตามที่ช่องโคลินน้ำด้วพี่น้องอย่าลืมกดสักครายน้ำพี่น้องต่อไปอยากติดต่อน้ำใจติดต่อที่ช่องโคลินได้ด้วยพี่น้องอาวพี่น้องสำหรับกิมนี่นำใจก็คลาไปก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้อง